สวัสดีจ้าเพื่อนๆ เช้านี้ก็ได้ตัดกิ่งต้นโมกนะคะ ตัดแต่งเพราะว่าเขาสูงแล้ว ถ้าเราไม่ตัดเขาก็จะออกดอกในช่วงนี้ ถ้าไม่ตัดมันก็ยาวก็สูง เมื่อวานนี้คือได้ตัดกิ่งพริก เนี่ย กิ่งพริกเอามาช้ำน้ำดู ทดลองดูว่าเขาจะแตกรากออกมาไหม ถ้าแตกรากนี่ก็คือถือว่ารอด ถ้าเขาแตกรากแล้วก็ค่อยย้ายเขาไปลงกล่องโฟมนะคะ กล่องโฟมฝั่งด้านโน้น แล้วก็จะได้เติมปุ๋ยให้เขา ทดลองดูอยู่สามกิ่งนะคะ เอ่อ กิ่งพริก อันนี้ก็จะเป็นกะเพราโหระพา ส่วนอันนี้คือกวาง เอ่อ เป็นกวางตุ้งนะคะ ลงกวางตุ้งไว้ นี่ก็จะลงทีหน่อย ลงจริงๆต้องลงเนี่ยไว้สัก หกต้นแปดต้น แต่บังเอิญว่านี่คือเจาะ เจาะเอาไว้ลง พวกผักชีขึ้นช่าย ทีนี้กล่องเขาไม่มีก็เลยเอามาลงกวางตุ้งก่อนนะคะ แล้วก็เมื่อเช้านี้ก็ได้ลงพริก ลงพริกกะเหรี่ยงไว้ ลงพริกกะเหรี่ยงตามกระถางต่างๆ แล้วก็อยู่ฝั่งด้านโน้นลงไว้ได้ เอ่อ ยี่สิบสี่ต้น จะพาเพื่อนๆไปดู ยี่สิบสี่ต้น นี่ก็ตัดแต่ง ตัดแต่งเสร็จไปแล้ว เนี่ยลงพริกกะเหรี่ยงไว้ กระถางละต้นมั่งสองต้นมั่งนะคะ เนี่ย พริกกะเหรี่ยง อันนี้ก็เนี่ย เวลาเขาขึ้นแล้วก็จะเด็ดยอด พอเด็ดยอดเขาก็จะแตกออกมาเป็นพุ่มแบบนี้ นี่ก็พริกกะเหรี่ยงนะคะ นี่ก็จะเป็น ใบแมงลัก ใบแมงลักกับกะเพรา ที่ปลูกไว้ในกล่องโฟม เนี่ยพริก ลงกระถางเล็กๆไว้แบบนี้ก่อน เดี๋ยวจะหาอะไรนะหา เปลือกมะพร้าวที่ว่าเขาตัดเป็นชิ้นเล็กๆเอามาปิดหน้าดินให้เขา หน้าดินเขาจะได้ไม่แห้ง เขาจะได้รักษาความชุ่มชื้นให้กับหน้าดินด้วยเนาะ ต้นหม่อน ต้นหม่อน อืม เปรี้ยวดี เช้านี้ก็อยู่กับสวน ลงพริก ตัดแต่งกิ่งต้นไม้ เสร็จเกือบจะหมดแล้วเหลืออีกสัก สิบเปอร์เซ็นต์ก็เสร็จ พักก่อน พักผ่อน พักผ่อน มุมนี้ก็จะเป็นต้นไม้ประดับนะคะ อุ๊ย มากินลูกหม่อนดีกว่า สุกแล้วฝั่งด้านนี้ นี่ สุกแล้ว สุกแล้ว อื้อหือ นี่ยังแดงอยู่เลยนะคะ ตรงนี้ อืม อร่อย มีไว้ พอได้เก็บกินอยู่นะคะ กินทุกวัน วันละเล็กวันละน้อย คลิปนี้ก็มาทักทายเพื่อนๆ ยามเช้า เช้าวันหยุดแต่ไม่ได้หยุดนะคะ ก่อนจากกันก็ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่รัตน์พาแซบด้วยนะคะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีจ้า